ถึงวัดเชียงทอง นะครับ นี่ประตูเข้าวัดเชียงทอง วัดเชียงทองชัยยะ โลหรมาธิบดี มหาวิหาร เป็นวัดเก่าแก่นะครับ ก็จะมี โบสถ์อันเก่าแก่ เป็นวัดดั้งเดิม ให้ดูบริเวณ โบสถ์ ต่างๆที่วัดเชียงทองนะครับ วัดเชียงทอง ฝั่งโน้นก็จะเป็น แม่น้ำโขงนะครับ
สำคัญที่สุดของหลวงพระบางเลยก็ว่าได้ภายในของหลวงพระบาง ถ้าท่านไหนที่มาหลวงพระบางแล้วไม่ได้มาไหว้วัดเชียงทองนี่แสดงว่ามาบ่ฮอดเพราะว่าเป็นวัดเชียงทองวรวิหาร สร้างในสมัยของพระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชหลังจากสร้างวัดนี้เสร็จแล้วเพิ่นก็ได้ย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบางไปที่นครหลวงเวียงจันทร์รวมนับเวลาในการสร้างนั้นได้
อืม
สี่ร้อยห้าสิบ กว่าปีแล้ว ด้านหลังของคุณแม่นี่คือโรงที่เก็บราชรถนะคะ ก็คือที่เก็บโกศแก่พระเมรุศพ อันกลางจะเป็นของพระเจ้าชีวิตนะคะ อันด้านหน้าจะเป็นของพระเจ้าอา ด้านหลังจะเป็นของพระมารดาเพิ่นนะเจ้า
อืม
เทียบกับเมื่อก่อนหลังจากที่องค์ศรีสว่าง วงสิ้นพระชนม์ลงในปี หนึ่งพันห้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว หลังจากนั้นมีปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ลูกชายเพิ่นก็มีการสร้างโบสถ์เก็บโรงราชรถ เมื่อก่อนนี่จะมีการเคลื่อนขบวนออกมาได้ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ลาวเขาไม่มีกษัตริย์แล้วก็เลยปิดตาย
อืม
ตรงข้างล่างนี้จะเป็น รามเกียรติ์ชั้นเอกเลยนะเจ้า ตอนนางสีดาลุยไฟเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้แก่พระลักษมณ์พระรามได้รู้ว่าตัวเองบริสุทธิ์
เป็นไม้เนาะมันเลยออกเป็นเหมือนเชื้อรา
ด้านบนนั้นก็จะเป็นตอนผีเปรตบอกที่ซ่อนหัวใจของทศกัณฐ์ ด้านเทิงพูนก็จะเป็นทศกัณฐ์ต้องสอนของพระลักษมณ์พระรามนะคะ
เป็นไม้หมดใช่ไหม
แมนเป็นไม้แกะสลักโดยพระสร้างเทียตันเพิ่นเป็นช่างประจำพระราชสำนัก
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นงานแกะสลักไม้ งานแกะสลักเครื่องเงินหรือว่าทองต่างๆนะคะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นโบสถ์นะคะ หรือว่าสิมคนลาวเขาจะเอื้นกันว่าสิม จะมีทั้งหมดยอดซ้อฟ้าจะมีทั้งหมดสิบเจ็ดซ้อ ซึ่งหมายถึงสร้างในสมัยที่เราเขามีสิบกษัตริย์ แต่ว่าณปัจจุบันนี้หาเบิ่งได้ยากแล้ว เนื่องจากว่าบ่มี ถ้าอย่างข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็จะมีเก้าซอ เจ็ดต่อ แต่ถ้าอย่างประชาชนสมทบทุนกันสร้างก็จะมีหนึ่งมีสามมีห้า แต่ว่าศิลปะนี้จะหาเบิ่งได้ยาก ตัวพญานาคนั้นจะหมายถึงสัตว์อารักขาของพระพุทธเจ้านะคะ ตัวฐานของยอดซ้อฟ้าจะมีปลาอานนท์ที่ปกปักรักษาให้โลกมนุษย์เฮาอยู่เย็นเป็นสุขนะเจ้า ถ้าหากเขาเข้าไปไหว้พระก็คือด้านในจะมีพระพุทธรูปพระเจ้าทองสุขนะคะ ซึ่งเมื่อเจ้าเมื่อเช้านี้เข้าไปไหว้พระเจ้าองค์หลวงแล้วณจุดวัดเชียงทองนี่ก็คือพระเจ้าทองสุข เรากราบอธิษฐานขอพรเราจะได้มีความสุขตลอดกาล หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วแงนดูข้างข้างบนเพดานจะมีศิลปะของจีนแดง เมื่อก่อนจีนแดงคนมาบวชเรียนที่นี่ และหลังจากนั้นบวชเรียนจบแล้วก็กลับเมืองบ้านของตัวเองยกทัพมาตีหลวงพระบาง ปรากฏว่าไม่เผาวัดเชียงทองแห่งนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่นมีศิลปะของเพิ่นอยู่ในหันมีอายุสามร้อยปีแล้วนะคะ ก็คือศิลปะของจีนแดง หลังจากไหว้พระเจ้าทองสุขเสร็จเรียบร้อยแล้วโบสถ์น้อยๆสีขาวนี้นะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปทรงปางห้ามญาติรัชกาลที่เก้ามอบให้เป็นของขวัญแก่องค์ศรีสว่างวัฒนะนะคะ จะเป็นโบสถ์สีขาว โบสถ์สีขาวเล็กๆเนี่ยค่ะ ส่วนโบสถ์ถัดไปจะเป็นโบสถ์สีทองนะคะ โบสถ์สีทองนั้นจะเป็นจุดมุมของวัยรุ่นทำไมถึงเป็นจุดมุมของวัยรุ่นเทียบกับเมื่อก่อนจะมีพระพุทธรูปเสี่ยงทาย แต่ในตอนที่โควิดกลัวพระพุทธรูปหายเพราะเป็นทองสำริดเจ้าวาดก็ไปเก็บไว้ แต่ณปัจจุบันนี้วัยรุ่นขึ้นไปก็จะไปยื่นหน้าตรงประตูและถ่ายรูปกันนะคะคือออกบอที่เป็นประตูแก้วโมเสกนะคะ หลังจากถ่ายประตูแก้วโมเสกเสร็จแล้วเราก็จะไปโบสถ์สีชมพูที่คุณพ่อเสื้อลายๆอยู่ จุดนั้นจะเป็นจุดประดิษฐานพม่าน จุดประดิษฐานพม่านนั้นจะเป็นจุดประดิษฐานพระที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือทองสำริดหล่ออยู่ที่ประเทศพม่า ใส่เรือนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าคนพม่านะคะ มาอยู่ที่นี่ว่าใส่เรือแล้วจะเอาไปขึ้นไปเมืองพม่า แต่ว่าปรากฏว่าพอมาถึงตรงปากน้ำคาน ปรากฏว่าเรือที่พายไปที่จะไปประเทศพม่านั้นไม่ไม่ไป เพราะว่าน้ำวน เป็นสีแดงๆชาวบ้านก็ประหลาดใจ ก็เลยมาให้แบบว่าเจ้าอาวาสแต่ละวัดนี่ไปนิมนต์พระองค์นี้นะขึ้นมาปรากฏว่านิมนต์ขึ้นมาบ่ได้ ก็จะมีแต่เจ้าอาวาสที่วัดเชียงทองคนจะนิมนต์ขึ้นมาประดิษฐานอยู่ที่วัดนี้ ปรากฏว่าพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นองค์ที่ขอฟ้าขอฝนได้ตามฤดูกาลถ้าหากเปิดประตูมานี่ฝนจะตก แบบแห้งๆอะนะแบบจนแบบว่าเหมือนพายุเพื่อนก็เลยปิดประตูเอาไว้ และให้เราไปส่องดู ถ้ารูคนลาวกับรูคนไทยเนี่ยไส้เดียวกันก็จะส่องรูเดียวกัน แต่ถ้ารูฝรั่งก็จะเป็นอีกไส้หนึ่งที่เสื้อแดงๆเขาไปอยู่ หลังจากเราไหว้พระเสร็จแล้วเราก็หันหน้ามาทางโบสถ์นะคะ เราก็จะเห็นรูปต้นโพเป็นแก้วโมเสกที่สารคดีอันใดก็แล้วแต่ที่เขามาทำอยู่ที่หลวงพระบางก็จะมีรูปต้นโพที่ติดกับผนังของโบสถ์วัดเชียงทองแห่งนี้ แล้วหลังจากถ่ายรูปตรงต้นโพเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปลงวัดตรงประตูสีขาวที่มีป้ายสีเขียวๆเห็นไหมคะรถของเราจะจอดอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็จะให้เวลาอยู่ที่วัดเชียงทองนี้จนถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วหลังจากนั้นเราก็จะขึ้นรถเพื่อที่จะไปลงเรือทานข้าวเที่ยงในเรือร้องคาราโอเกะแล้วก็ล่องไปที่ถ้ำติ่งไปไหว้พระขอพร และหลังจากไหว้พระขอพรเสร็จแล้วก็จะพาคุณแม่ไปกินเหล้าขาว อยู่ที่บ้านสร้างไหและหลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกลับมาในตัวหลวงพระบางเพื่อที่จะรับประทานอาหารแลงแล้วก็ออกไปสถานีรถไฟกัน ปีรถไฟยังมา
โบสถ์ที่วัดเชียงทองหลวงพระบางนะครับ ก็จะมีประวัติตามที่ไกด์ได้เล่าสรุปให้ฟังนะครับ ผมก็จะให้ชมบรรยากาศของโบสถ์แต่ละโบสถ์เดินอ้อมไปข้างหลังนะครับยังอยู่ที่วัดเชียงทองหลวงพระบางอยู่นะครับ ตอนนี้ ให้ดูโบสถ์แต่ละหลัง จะแพนให้ดูหลายๆที่นะครับยังอยู่ที่วัดเชียงทองหลวงพระบางเลยนะครับ ตอนนี้ โบสถ์หลังนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวชอบที่จะมาถ่ายรูปส่องออกหน้าต่างโบสถ์นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มันจะมีโบสถ์เล็กด้านหลังนี่จะเป็นบริเวณด้านหลังโบสถ์ที่วัดเชียงทอง ซึ่งคล้ายๆกับจะเป็นต้นฉบับของรูปต้นไม้หลังโบสถ์รูปต้นโพนะครับ อีกหลายๆวัดก็จะนำไปเป็นแบบอย่างในการสร้างลวดลายที่ด้านหน้าและก็ด้านหลังโบสถ์ ที่เข้าไปนมัสการ ในวัดเชียงทองเสร็จก็จะต้องออกทางด้านประตูหลังซึ่งจะอยู่ทางฝั่ง ริมฝั่งแม่น้ำโขง นะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง นะครับ ออกจากประตูทางออกของวัดเชียงทองก็จะเป็นแม่น้ำโขง นี่คือแม่น้ำโขงนะครับ ที่ด้านประตูออกวัดเชียงทอง